สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราก็อยู่กับเยาวชน สังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับผม สังฆมณฑลอุบลราชธานีมีน้องกี่คนครับน้องครับ
แปดค่ะ
แปดคนนะครับผมก่อนอื่นใดเนี่ยอยากให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวก่อนนะว่าแต่ละคนชื่ออะไรครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแบมมาจากสังฆมณฑลอุบลค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเหมยค่ะ มาจากสังฆมณฑลอุบลค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวฟ่างค่ะ มาจากสังฆมณฑลอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจูเนียร์นะคะ มาจากสังฆมณฑลอุบลราชธานีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อปายนะคะ มาจากสังฆมณฑลอุบลราชธานีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อนันนะครับ มาจากสังฆมณฑลอุบลราชธานีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะ มาจากสังฆมณฑลอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ มาจากสังฆมณฑลอุบลราชธานีค่ะ
อ่าครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วที่ได้มาร่วมค่ายเยาวชนระดับชาติอ่าค่ายอ่าผู้นำเยาวชนคาทอลิกระดับชาติครั้งที่ สามสิบแปด ครับผม อ่าวันนี้ทำอะไรบ้างครับ ประทับใจอะไรบ้างครับน้องครับ
ก็ประทับใจที่มีเพื่อนต่างสังฆมณฑลค่ะ แล้วก็ประทับใจพี่ๆอาสาค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องฐาน แล้วก็สิ่งที่พี่เขาแนะนำมาค่ะ มีความเป็นผู้นำขึ้นนิดนึงค่ะ
ครับผม ช่วงบ่ายวันนี้ทำอะไรกันครับผม
ช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีเข้าฐานค่ะ ฐานต่างๆ
คำถามต่างๆ
ค่ะ
ครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกค่ะ ตื่นเต้นด้วย แล้วก็ดีใจที่มีเพื่อนใหม่ ๆ เข้ามาด้วยค่ะ
ครับผม โอเคครับ อ่า แล้วอยากจะถามว่า เมื่อได้มาค่ายแล้วเนี่ย รู้สึก รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาเจอเพื่อนใหม่ ได้มาเจอเพื่อนต่างมิสซังเยาวชนต่างๆเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
เอ่อก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเพราะว่าจะได้ความรู้ได้มีความเป็นผู้นำที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ได้พบได้มีประสบการณ์ได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ
ครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับน้องที่ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆ มาเจอเพื่อนต่างสาขมณฑลครับผม
รู้สึกสนุกครับ และมีเพื่อนเยอะ มีความรู้สึกแบบมีเป็นพี่เป็นน้องกันครับ ได้คุยสนุกพูดเล่นกันครับ กับคนที่เราไม่รู้จักแล้วพอได้มารู้จักกัน เราก็เริ่มรู้สึกว่า เออ การมาแบบมาเข้าค่ายแบบนี้ มันก็รู้สึกดีที่แบบได้เพื่อนเยอะแยะ มีคนที่ไม่รู้มากมาย แต่เราก็สามารถสนิทสนมกับกันได้ครับ
ครับ ครับผม อ่า อยากถามอีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับค่ายนี้เนี่ยมีความตั้งใจอย่างไรครับผมตั้งใจอยากมาร่วมยังไงครับผม
อยากอยากมาร่วมตลอดเลยครับ เพราะว่ามันสนุกมีความสุขได้เพื่อนได้อะไรเยอะแยะมากมาย
อ่าสุดท้ายนี้นะครับอยากฝากอะไรกับ พี่น้องที่กำลังรับรับชมอยู่ทางบ้านครับ
ค่ะก็อยากฝากสำหรับคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผม
บ๊ายบาย
อ๋ออย่าเพิ่งครับน้องได้ข่าวว่าในค่ายเนี่ยเรามีจังหวะค่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาจังหวะค่ายเป็นยังไงเนี่ยอยากฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าพร้อมไหมอ่าทำให้ดูนำเลยครับ
จังหวะค่ายพร้อม พร้อมสามสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งตักตักตักหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งตักตักตักหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง Rise up and act อุดร บาวุ่นอีหลี สบายดีนะครับ
ครับขอขอบคุณน้องๆเยาวชนอุบลราชธานีด้วยครับสวัสดีคร
ค่ะ บ๊ายบัาย
บ